นิวเคลียร์หรรษาสวยแซ่บในงาน Pride Fashion Show ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับนิวเคลียร์หรรษาด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานใหม่ๆออกมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วแต่ก็ยังคงความสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนมีแต่ทวีคูณความสวยและความแซ่บขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าใครติดตาม IG ของสาวนิวเคลียร์จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์ภาพอวดความแซ่บให้แฟนๆได้ร้องว้าวอยู่เป็นประจำค่ะล่าสุดนิวเคลียร์ได้ออกมาโพสต์ภาพร่วมงาน Pride Fashion Show ซึ่งต้องบอกเลยว่านิวเคลียร์สวยแซ่บและโดดเด่นมากจ้าเป็นการใส่ชุดที่มีสีสันสวยสดใสมากโดยนิวเคลียร์ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าวาร์ปกลับไปคืนก่อนแป๊บชุดเบาๆกับงาน Pride Fashion Show #TheConnect3 #Uranus สวยแซ่บจัดเต็ม